อ่ะมันเริ่มต้นยังไงครับคุณ Wesker ครับ
ตอนแรก
เดซีบวยเขาไปทำอะไรให้ครับ
ไม่ก็ช่วงนี้ไอ้ Lord Shadow 2มันมาใช่ไหมแล้วคราวนี้มันก็ไปเอามันก็ไปหาไทม์ไลน์ที่ไหนสักแห่ง มาเขียน ซึ่งผมก็รู้อยู่แล้วเราว่าถ้าเกิดมันเอาไทม์ไลน์อะไรมาลงบล็อกเนี่ยมันก็คงไม่ใช่ข้อมูลที่มันเขียนเองทั้งรุ่น
อ่า อ๋อ
คือด้วยความที่ทุกคนในวงการเกมก็ค่อนข้างจะรู้สันดานมัน
อ๋อเคยมีประวัติมาหลายที่แล้วว่าอย่างนั้น
มันก๊อปกี่ทีมันก็ออกมาขอโทษเสร็จแล้วมันก็หายตัวไปชุบตัวแป๊บนึงเสร็จแล้วมันก็มาใหม่ด้วยการไปก๊อปผลงานของคนอื่นมาอีก
อ่า อ่า อ่า
แต่พอรอบนี้เนี่ย
ก็ไปชุบตัวโดยการให้สมุนเลียไข่
ใช่เลียไข่เลียจนมันแผลบเลยจนแบบไม่ต้องลงแว็กแล้วอ่ะ
โอ้โหแล้วคราวนี้เขามาเอา Lord of Shadow ไป
มาเอาไทม์ไลน์ Castlevania ทุกภาคตั้งแต่ต้นยันตั้งแต่ไทม์ไลน์แบบ original จนถึงไทม์ไลน์ของ Lord Shadow เลย
อืม
เอาที่ผมเคยลงไว้ในเพย์เมื่อ2
ซึ่ง
ปีก่อนอ่ะ
โอ้โหซึ่งเป็นของคุณ Wesker ทั้งหมดเลยปะ
ใช่ผมเขียนเอง
ทั้งหมดเลย
เอามาทั้งดุนเลยแล้วก็มาปรับคำ
เชส
ให้ดูเหมือนว่าเฮ้ยมันไม่ได้เหมือนเป๊ะๆนะมันปรับคำแบบปรับแบบ คือมันปรับอะปรับแบบนิดๆหน่อยๆอะปรับเศษคำอะต้นหัวต้นประโยคหัวต้นประโยคท้ายประโยค
คือต้องถามว่าทำไมคุณ Wesker ถึงจับได้จังๆว่าเอ้ยเนี่ยมึงก๊อปกูแน่ล่ะ
ผมจำตอนแรกผมนึกขึ้นมาก่อนว่าผมเห็นที่มันเขียนก่อนว่ามันเป็นไทม์ไลน์ผมก็เลยนึกขึ้นได้ว่าผมเคยเขียนลงเพจเมื่อประมาณ2
อ่ะ
ปีก่อน
ครับ
แล้วผมก็ตอนแรกผมก็คิดในใจว่า มันลอกของกูมาปะวะ ผมก็เลย
อ่ะแค่เอะใจ
ไปรื้อเพจเล่มเก่าๆมาดูไงแล้ว มาเทียบกันดูแม่งแทบเหมือนอ่ะเหมือนก็ประมาณ
อ่า
คือมันเหมือนถ้าเกิดเทียบคำต่อคำนี้เหมือนจะประมาณ65-70%ที่เหลือมันเป็นการปรับคำของมันอ่ะ
โอ้โห
มัน
โอ้โห
เป็นการปรับคำแบบต้นประโยชน์ท้ายประโยชน์ทำให้ดูไอ้ดูตรงนั้นมันไม่ค่อยเหมือนไงแต่เนื้อหาความหมายมันพยายามจะเอาให้เหมือนแต่มันก็ไปเปลี่ยนความหมายมันไปเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนู่นปรากฏว่าความหมายของคำอ่ะมันก็เลยเปลี่ยนตามไปด้วยจนมีคนโซมะในหน้าแรกเขาบอกว่ามันเปลี่ยนจนมั่วหมดเลยอะ
มึง เออ
ผมหมายความอย่างหนึ่งแต่มันก็เอาไปปรับคำเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วความหมายก็เปลี่ยนไปเลย
อ๋อ
จากคนจากคนนี้มันเคยโดนควบคุมร่างไอ้นี่มันก็ไปปรับคำไปว่าไอ้คนคนนี้ไปควบคุมร่างเขาแทนอ่ะคือมันนั่นอ่ะ
อ่าอ่า อ่า
อ่า
คือ
แล้วเมื่อกี้คุณนายจะถามว่าอะไร
จะถามว่ามันมีจุดหนึ่งที่ คุณเอกเคยลงผิดแล้วเขาก็ลงไอ้ที่ผิดไปด้วย
อ่าไอ้ที่ผมเคยใส่ผิดผมก็
ลงผิดตามคุณเอก
ชี้แจงบอกพวกแฟนหนังสือในเพจเพไปแล้วไงในปีเดียวกันเลยอะ ว่าผมลงผิดนะตรงนี้คงนี้ขออภัยล่วงหน้าด้วยแต่ปรากฏว่าไอ้นี่ก็มันก็ไปก๊อปผมมาทั้งดูเลยไอ้ที่ผิดแม่งก็ผิดตามมาหมด
อ่า อ่า ครับ เออก็คือไม่ได้เช็คเลย
เออมันไม่มีการเช็คอะมันเห็นว่าเฮ้ย นี่มันข้อมูลไทม์ไลน์เว้ยกูก๊อปได้กูก๊อปแม่งเลยไม่ดูไม่มีการตรวจเช็คไม่มีอะไรเลย
กูก๊อปแม่งก่อนแล้วค่อยไปตัดต่อชำแหละทีหลัง
อ่าถ้าเกิ
อ๋อ
ดมีใครจับได้ก็บอกว่าเอ้ยอันนี้ต้นฉบับผมเห็นเขาลงไว้ผมก็เลยเอามาอย่างนี้ก็อ้างได้ไง
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ๋อ แล้วเครดิตเขาให้ไหมครับ
เครดิตไม่ใส่ครับรอบนี้มันไม่ใส่ ไม่ใส่อะไรเลยแต่ในเมื่อมันเอามา
Hunters are spotted in this area.
ลงในบล็อกมันเนี่ยคนก็ต้องคิดว่ามันเป็นคนเขียนถูกป่ะ
Stay alert.
อืมใช่ครับก็บล็อกใครบล็อกมันนะเนาะ
อ่า แต่ อย่างคราวก่อนผมทำในไกด์เล่นวิธีเล่นไอ้ Revelation Bio Revelation อ่ะมันเอาไปใส่เครดิตมันเองเพียวๆเลยนะบอกเขียนว่า
ยังไงครับ
by Decibel Peroxide อ่ะ
คนเดียวเลยไม่มีแบ่ง
เออไม่มีบอกว่าเอามาจากคนนี้นะมันบอก by ไอ้ไกด์นี่ทำขึ้นโดย Decibel Peroxide
เดซีบวยเลยใช่ไหม
ใช่เด่นล้าเลย
อื ม โอ้โห
กระทืบแม่ง
<laughs> เดี๋ยว
เอ้าไอ้ที่โดนไฟ
อารมณ์ค้างว่าอารมณ์ค้างมาจากไหนหรือเปล่าเนี่ย คุณนุกข้างนอกออกไปเลยข้างนอกขวามือ
แม่งเห็นใครคางนึกว่าเดซิบวยหมดอะยิงแม่งเลย
แล้วคุณเอกได้ไปเตือนเขาส่วนตัวไหม
ไม่เคยคุยเป็นการส่วนตัวไม่เคยเลย
สักครั้งเดียวก็ไม่เคย
ไม่เคยครับแต่ไม่มันทำมัน
Facebook เคยทักกันไหม
ไม่เคยครับมันก็
เป็นเพื่อนในเฟซกันไม่ใช่เหรอ
ไม่เป็นผมไม่ได้เป็น
เอออ๋อไม่ได้เป็นเหรอแล้วใครเป็นเพราะนั้นผมเห็นว่าเป็นเพื่อนร่วมกันกับผมด้วย
อ่า
ผมจำผิด แล้วปอนนาโชนี่เพื่อนคุณเอกว่าปอนนาโช
ใช่ใช่ เป็นเพื่อนในเพลงเหมือนกันเขาเขียนในเพลงมาก่อนผมปองอาโชนี่เขียนในเพลงมาตั้งแต่ปี52ผมมาเขียนในเพลงตั้งแต่ต้นปี
ปอนนาโช เขียนดีนะผมชอบนะเขียนดีเขียนดีผมชอบกระทู้เขาเขียนแบบโหละเอียดชิบหายอ่ะ
อ่า อ๋อแล้วผมเขียนกากใช่ไหมคุณแฮก
ไม่ใช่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  ที่ผมอ่านเพลงอะนะ
<laughs> อ๋อ
ผมอ่านเพลงเพราะคุณเวสเกอร์แนะนำผมนี่แหละตอนแรกผมไปซื้อเกมแม็กไอ้เหี้ยพอเจอโฆษณาหมูกระทะกูไม่อ่านแม่งละ
อ่า
ไอ้เหี้ย แม่งหนังสือเกมมีโฆษณาหมูกระทะไอ้เหี้ย
ผมหมูกระทะเลย
กูช็อกเลย มึงมาไงเนี่ย
ก็ไอเรียวม้าเนี่ยผมเช็คผมให้คนอื่นเช็คเขาบอกว่ายังไม่ค่อยเหมือนซะทีเดียวก็เลยยังไม่มีอะไรคืบหน้าต่อแต่ทบ
ยังเอาเป็นประเด็นไม่ได้อันนี้พูดถึงเรียวมะในเพเดือนพฤศจิกาปี2013ถูกไหม
อ่า ใช่ใช่
โอเคอันนี้ยังไม่เหมือนเท่าไหร่ก็ยังมาเอาแมวมาเป็นประเด็น
ใช่ แต่
แต่ที่เป็นประเด็นจริงๆคือเรื่อง
ไอ้แซ่เนี่ยมันเอามาทั้งดุ้นเลย
คือเกมอะไรครับ
แคสเซิลเวเนียไอ้ที่มันก๊อปไปทั้งดุ้นเนี่ยแคสเซิลเวเนีย
Castlevania โอเคครับอันนั้นคือประเด็นหลัก
ใช่
ที่ว่าชัดแน่ๆมึงเลยมึงก๊อปกูแน่
ทำนาบนหลังคนนะ
ๆอืม
คือมันเที่ยวโพสต์เอาหลอดไปในบล็อกของมันเองอะในบ้านของมันเองบอกว่าเอ้ยมันทำเพื่อจิตวิญญาณ
ผมทำบทสรุปนะครับ
ก็ทำบทสรุปเพื่อจิตวิญญาณของเกมเมอร์นะฮะได้ทำไปด้วยจิตวิญญาณของเกมเมอร์แต่มึงลืมไปว่าแม่งมันควรจะมีความเป็นคนก่อนจะมีความจิตวิญญาณเกมเมอร์นะ
อืม อืม อืมอืมใช่ใช่เห็นด้วยครับเห็นด้วยครับอันนี้มันนะคนก็
อ่า อืม มันห่วง มันห่วงจิตวิญญาณเกมเมอร์มากกว่าความเป็นคนนะ
อืมมันอาจมีพลังงานบนสารบางอย่างอยู่
ใช่
ก็เป็นได้ <laughs> อ้าวแล้วอย่างนี้สมมติอ่ะถ้าว่าในเรื่องของ ถ้าข้อกฎหมายเอาผิดไม่ได้แล้วระหว่างส่วนตัวล่ะคุณเอก
ส่วนตัวผมไม่อะไรมากหรอกคือมันมีคนไปเข้าไปด่ามันเยอะแล้วแต่ว่ามันก็โดนบล็อกโดนลบเม้นต์อะไรมันก็เข้าไปถึงตัวมันไม่ค่อยได้อ่ะ
จะทำไง อ่า ก็คือหน้าเฟซนี่เขาบล็อกชิบหายหมดแล้วไอ้พวกที่ไปว่าแอนตี้เขา
มัน ใครพูดไม่ถูกจริตมันอะมันลบหมดอ่ะ